กลัวรถไม่อยู่ หกสิบฟุตอยู่เท่าไหร่
โอ้เอต่อรันสองเลยเหรอไม่พักรถเหรอ
เอานะครับเอานะครับ
โอเคเสร็จ ไม่ไม่พักรถเลยเอาเลยโอเครู้เรื่อง
เอาครับเอาครับ
เร็วเลยครับใครจะวิ่งรีบเลยครับฝนลงครับ
ฝนลงแล้วนะครับปล่อยปล่อยมาแล้วนะครับ
แจ้งเลยนะครับผมยึดเวลาในรอบ qualify นะครับเป็นหลักนะครับ
track A นะครับปู่เอแม่กลองครับผม
รันสองแล้ว
track B นะครับ
คันเดียวคันเดียวก่อนเลย
ผู้จัดการยางเถื่อนนะครับ
คันนี้คันเดียวก่อนเลยคันนี้ยังไม่เปิดเลย
รถลังสิต
สองครับ สิบเอ็ดมีแน่นอน
ขยี้ ขยี้สิบเอ็ดไหม สิบเอ็ดหนึ่งครับ
สิบเอ็ดหนึ่ง
ผมบอกแล้วว่ามันขยี้ เอาฝนลงแล้วครับฝนลงแล้วนะ ให้ไวให้ไว เอาละครับรุ่นนี้เป็นรุ่นไฮไลท์เลย หกลัน เรามาดูคันนี้กันนะครับ จะบอกว่ารถเจ้าถิ่นก็ได้นะครับ
แป๊บนึงอย่าเพิ่งเบิร์นแป๊บนึงครับโน้
หกสิบฟุตเท่าไหร่นะครับใน track A นะปู่เอแม่กลองครับผม เจ็ดครับผม เดินไม่เดินเดินไม่เดินเดินไม่เดินสิบเท่าไหร่ สิบเท่าไหร่ สิบเอ็ดสิบสองเก้าโอ้ไหลครับรถมีปัญหาแน่นอน
อะไรหล่นเลย
โอ้โห อู่ต้นดีเซลครับ
รันที่สองครับต้นดีเซลครับ
สวยนะ
รุ่นนี้นะครับเปลี่ยนแปลงกติกานะครับเก็บสี่คันนะครับ
วันนี้สิบต้องมาแล้วจ้ะ
เอายกแล้ว
หกสิบฟิตสองจุด หนึ่งจุดหกนะครับ